สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BarBar Bar เช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับผมฉายเดี่ยวเลย คราวที่แล้ว ได้ทำค็อกเทลตัวที่ 11 ไปก็เป็นซอมบี้นะครับ หาชมได้ตามโรงภาพยนตร์ชั้นนำทั่วไปนะครับ เอ้ยไม่ใช่ใน YouTube หรอกครับ ในมือถือคุณนี่แหละ search ได้เลยนะครับผม วันนี้มาต่อกับค็อกเทลตัวที่ 12 เลย ผมจะมาทำพิเศษเลยBlue Margarita นะครับคราวที่แล้วได้ทำไปมาการิต้าแบบปกติ แต่นี้เป็น Blue Margarita ค็อกเทลที่ สีฟ้าฟรุ้งฟริ้งนะครับ เหมาะสำหรับสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆ วัยรุ่นดื่มได้ง่ายมากเลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรก เราต้องริมปากแก้วด้วยเกลือก่อนนะครับผม เอามะนาวลูบๆที่ปากแก้วเสร็จแล้วเราก็ ริมด้วยเกลือครับผม โอเค ริมครึ่งเดียวพอเผื่อคนที่ไม่ชอบเกลือจะได้ทานได้เหมือนกัน เสร็จแล้ว ส่วนผสมก็จะมี tequila นะครับ ผมจะใช้ออนครึ่งนะครับ 45 ml เหล้า tequila นะครับ โอเค แล้วก็ตัวที่2เป็น Blue Curaçao นะครับ เป็นเหล้าหวาน liqueur นะครับ ออกสีฟ้า ตัวนี้ใช้ครึ่งออน 15 ml ครับผม แล้วก็ เป็น Sweet and Sour ครับผม ก็คือน้ำมะนาวกับน้ำเชื่อมที่ผสมกันแล้ว ตัวนี้ก็ใส่ 45 ml นะครับ โอเค ส่วนผสมก็มีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็ใส่น้ำแข็งแล้วเราก็เชค ก็มีกระบอกเชคแล้วก็ตบให้มันแน่นๆหน่อยนะฮะ แต่ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเวลาเชคจะได้ไม่กระจาย ถ้าไม่แน่นอีกครั้ง แล้วเราก็เชค พอเย็นมือแล้วเราก็ พอครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ รินใส่ในแก้วได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็ประดับด้วย มะนาวหั่นแว่นเสียบไปข้างแก้วอย่างนี้เลยครับ แค่นี้ก็จะได้ Blue Margarita สีฟ้าฟรุ้งฟริ้งไปดื่มกันแล้วนะครับ โอเค วันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ